บอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ แล้วก็เรื่องราวใหญ่โตแล้วนะคะ มีแฮชแท็กแบนแม่หยัวนะคะ ก็คือเรื่องราวของการวางยาสลบแมวนะคะ ซึ่งผู้กำกับออกมาชี้แจงแล้วว่าวางจริงนะคะ แล้วก็เป็นเขาเขาใช้คำว่าใช้ผู้เชี่ยวชาญนะคะ แต่ทีเนี้ยมีหลายคนตั้งข้อสังเกตนะคะ ว่าผู้เชี่ยวชาญคำนี้หมายความว่าอะไร เพราะว่าเขาต้องการบอกว่าการวางยาสลบเนี่ยจะต้องเป็นแพทย์เขาเรียกนะหมอหมอสัตว์อะสัตวแพทย์เท่านั้นที่จะต้องเป็นคนวางยานู่นนี่นั่นนะคะ รวมถึงประเด็นที่ว่าจะต้องมีการ recheck หรือเปล่าว่าแมวจะต้องวางยาเนี่ย แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงต้องอดอาหาร ถ้ามันสำลักมันจะทำให้น้องตุยได้นะคะ รวมถึงเรื่องของอะไรอ่ะ โอ้หลายเรื่องมากๆเลย เรื่องของว่าโมเดลลิ่ง เออ เพราะว่าเขาบอกว่าสัตว์เนี่ยมันมาจาก สัตว์ต่างๆที่เข้าฉากเนี่ยนักแสดงสัตว์เนี่ยมาจากโมเดลลิ่ง คราวนี้เขาก็ลือสืบสาวราวเรื่องว่า เอ้ยแล้วโมเดลลิ่งเนี่ยเลี้ยงดูสัตว์ได้ดีจริงๆหรือเปล่า ทำไมถึงทำแบบนั้นแบบนี้ รวมถึง คลิปที่ออกมานะคะ ก็ มันพอมันดราม่ามันหลายเรื่องมาก ก็เป็นประเด็นว่า เอ้ยมันใช่ตัวตัวนั้นหรือเปล่า อันนี้ก็อันนี้ก็อาจจะนิดนึง อาจจะเป็นไม่รู้ว่าเป็นตัวจริงหรือยังไงนะคะ ตอนนี้คนก็ให้ความสนใจกับเรื่องนี้มากๆ จนถึงขั้นว่าแบนละครนะคะ รวมถึงนักแสดงต่างๆที่เคยออกมาคอมเมนต์ ตลกตลกอะไรอย่างเงี้ย ก็ออกมาขอโทษกันเต็มไปหมดเลย ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะว่าเรื่องนี้มันจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้เรื่องก็คือไปถึงแบบกระทรวงทบวงกรมต่างๆแล้ว รับเรื่องเรียบร้อยแล้วว่า เอ๊ะ อะไร มันคืออะไรเหตุการณ์ยังไง เพราะว่าทาสแมวคือเขาก็ไม่โอเคจริงๆเนาะ อันนี้เราก็ต้องเข้าใจในมุมของคนที่รักสัตว์ด้วย แล้วก็มันอาจมันทำให้แบบ ชีวิตอาจจะป๊อกได้อย่างเงี้ย เออ แต่เขาก็ทางทีมงานหรือผู้กำกับเขาก็บอกนะคะว่าเดี๋ยวจะเอาน้องเนี่ยไปตรวจสุขภาพอีกทีเพื่อเป็นการรีเช็คว่าแบบโอเคไหมอะไรอย่างนี้ แต่ว่าในแง่ของกระแสสังคมหรือว่าในโลกโซเชียลเนี่ยก็คงแบบ เดือดไปมากๆแล้ว เพราะฉะนั้นติดตามดูกันอย่างยาวๆเลยว่าเป็นยังไง อย่างคอมเมนต์คุณคนนี้นะคะก็บอกว่าไม่โอเคค่ะ ไม่แปลกใจทำไมละครไทยไม่เจริญ คือถ้าวางยาสลบต้องอดอาหาร แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง และนี่คืออะไร ถ้าเกิดเหตุสำลักหลอดลมหรือตุยจะยังไงนะคะ อ่ะ หลายทิศทางเป็นประมาณนี้นะคะ ต้องติดตามดูกันแล้วแหละว่า จะจบยังไงเรื่องนี้ ส่วนตัวเรานะ เราคิดว่าคงไม่มีเจตนาที่จะทารุณน่ะ อันนี้พูดจากพูดเป็นกลางที่สุดนะ คงไม่มีเจตนาเจตนาที่จะทารุณ แต่คง ไม่รู้แบบไม่รู้แบบ ก็ก็คือเหมือนกับว่าโอเค มีคนรับผิดชอบ คนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญใช่ไหม วางยาเป็นใช่ไหม มาจากโมเดลลิ่งใช่ไหม อ่า จัดการไปนะ อะไรอย่างนี้ คือตัวของ อันนี้คิดคิดเอง คิดว่าตัวแบบผู้กำกับหรือตัวคนในกองก็คงแบบโยนหน้าที่ให้โมเดลลิ่ง โมเดลลิ่งหรือคนที่หามาจัดการเรื่องนี้ แต่อาจจะบอกคอนเซปต์ไป แต่อาจจะไม่ได้คิดน้อยไง อาจจะคิดน้อย แต่คงไม่ได้คิดถึงขนาดแบบว่า เอามามันแกล้งเอามันเอามันมาแกล้งเอามันมาทำให้ถึงตุยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่คงอาจจะคิดน้อยจริงๆอันนี้ คิดน้อย เกินไปมากๆก็เลยส่งผล อืม แบบ คิดว่าอย่างนั้นแต่รอดูแล้วกันว่าอะไรยังไงต่อไปแต่มันเดือดจริงๆนะพวกเธอคิดเห็นยังไงกันกับเรื่องนี้บ้างส่วนตัวก็รู้สึกว่า จริงๆนะดูตอนแรกรู้สึกว่าทำไม ซี จี เนียนจังอันนี้พูดเรื่องจริงเออทำไม ซี จี เนียนจังวะทำไมเขาทำให้มันแบบอื้ออื้อออกมาได้ด้วยเดี๋ยวนี้มันแบบมันจะมีกระออกกระออกแบบกระออกหารออกมาถ้าเธอไปดูอ่ะเออทำไม ได้ขนาดนั้นอะติดตามค่ะ